ต้องเล่าแบบนี้ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา หลายคนจะมองว่า อุ้ย ChatGPT จะมาแทน Google Google Search ตกยุคแล้วมันใช้แล้วมันต้องหาเองมันยากขึ้น ไอ้พวกทั้งหมดเหล่านี้ Google ผมเขาก็คงรู้กระแสนั่นแหละ แล้วเขาก็เลยเหมือนพลิกเกมแค่นิดเดียวว่าไม่เห็นยากเลย ฉันก็แค่ออก Agentic Search มา Agentic Search คืออะไรสรุปแล้ว มันคือฟังก์ชันที่จากเดิมที่คุณต้องหาคิด keyword เองแล้ว Search แล้วก็ต้องหานู่นหานี่หานั่น มันก็เปลี่ยน step เป็นการบอกว่าคุณบอกเป้าหมายคุณมา หรือบอก prompt มาสุดท้ายว่าจะเอาอะไร เดี๋ยวฉันจะไป search ให้คิดคำให้คิด step เองหาข้อมูลดูดข้อมูลสรุปกลับมา everything ทั้งหมดตรงนั้นทำให้เรียกว่า agentic search ซึ่งมันก็เลยจะกลายเป็นว่าจากเดิมที่คุณต้องทำเองทั้งหมดกลายเป็น agent คนเนี้ยจะออกไปทำนู่นนี่นั่นแทนคุณให้ ซึ่งถ้าเกิดเปรียบเทียบกับปัจจุบันเครื่องมือที่ใกล้เคียงกับคุณสมบัตินี้มากที่สุดคือ Perplexity อ่าจริงๆแล้ว Perplexity เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวที่ช่วงหนึ่งผมก็ให้เกียรติมันว่ามันเป็นเครื่องมือที่ทดแทน Google ในสายตาผมได้เลย แต่พอ Google ออก Agentic Search มาเองเนี่ยเจ้าอื่นก็มีหนาวเหมือนกัน เพราะงั้นจริงๆแล้วเกมเนี้ย Google แค่พลิกนิดเดียวแล้วข้อมูลเขาเยอะที่สุดในโลกในการ Search เพราะฉะนั้นถ้าเขาทำเองและเขาทำออกมาได้ดี เจ้าอื่นก็มีสันหลังวาบเหมือนกันครับ